ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วิชาการงานอาชีพนะคะ ในสัปดาห์นี้ครูดำก็จะมาพูดถึงเรื่องงานช่างนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนงานช่าง เรามาดูตัวชี้วัดกันก่อนนะคะ ตัวชี้วัดก็จะมีทั้งหมดสามข้อนะคะ อธิบายวิธีการ และประโยชน์การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ครอบครัวและส่วนรวมนะคะ ข้อสอง ใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือตรงกับลักษณะงานค่ะ ข้อสามนะคะ ทำงาน อย่างเป็นขั้นตอนตามกระบวนการการทำงานด้วยความสะอาดความรอบคอบและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ ไปเรามาเรียนรู้หน่วยที่ห้ากันนะคะ งานช่าง งานช่าง ก่อนอื่นเราก็มารู้จักของเล่นก่อนนะคะ ของเล่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ให้ความสนุกสนานกับเราเมื่อเลิกเล่นแล้ว ของเล่นของเราเนี่ยเราควรจะดูแลบำรุงรักษาโดยการทำความสะอาดและจัดเก็บของเล่นอย่างถูกวิธีนะคะ เพื่อจะได้เก็บไว้เล่นนานๆ การดูแลรักษาของเล่นหมายถึงการดูแลทำความสะอาดของเล่นอย่างถูกวิธีและจัดเก็บให้เป็นระเบียบนะคะ เพื่อให้ของเล่นใหม่และสะอาดอยู่เสมอ และนำมาเล่นได้อยู่เสมอๆนะคะ หากของเล่นเราชำรุดเนี่ยสามารถซ่อมแซมนำกลับมาเล่นใหม่ได้ทำให้เกิดความปลอดภัยในการเล่นนะคะ ซึ่งวิธีบำรุงรักษาของเล่นเนี่ยเราสามารถทำได้ดังนี้นะคะ อ่ะเรามาดูของเอ่อของเล่นของใช้ส่วนใหญ่มักชำรุดเสียหายเนี่ยมาจากสาเหตุอะไรนะคะ ข้อหนึ่ง เล่นของเล่นผิดวิธี เช่นทำของเล่นตกพื้น ชิ้นส่วนแตกกระจาย นักเรียนชอบงัดแงะ หรือชอบแกะส่วนประกอบของต่างๆของเล่นนะคะ ของใช้หรือไม่อ่าน หรือดูคู่มือให้ถูกวิธีนะ ต่อไป ข้อสองนะคะ เล่นหรือใช้ของใช้งานแล้วไม่เก็บไว้ที่เดิมนะคะ อาจ ทำชิ้นส่วนต่างๆหายไปได้ ถ้าต้องการให้ของเล่นของใช้ยังมีสภาพดี ไว้เล่นและใช้งานได้นานๆ นักเรียนควรบำรุงรักษาอย่างถูกวิธีดังนี้นะคะ ข้อหนึ่ง สำรวจชนิด ของวัสดุที่ใช้ทำของเล่น ของใช้ที่ชำรุด เพื่อจะได้บำรุงรักษาและซ่อมแซมได้ถูกต้องเหมาะสมนะคะ ต่อไปข้อสองนะคะ ศึกษา นักเรียนควรจะศึกษาคู่มือ เวลานักเรียนซื้อของเล่นมาเนี่ย มันจะมีคู่มือแนบมาใช่ไหมคะ นักเรียนก็ควรจะศึกษาข้อมูล หรือคำแนะนำการใช้งานของบริษัทผู้ผลิตของเล่นที่ที่ใช้ ที่ทำขึ้นมา และแนบมากับของเล่นนะคะ อันนี้นักเรียนควรจะศึกษาข้อมูลที่เขามีมาให้ในกล่องนะคะ สาม ตรวจสอบลักษณะการชำรุดของเล่นของใช้ เพื่อจะได้บำรุงรักษาและซ่อมแซมได้ถูกวิธี นะคะ ต่อไปนะคะ การบำรุงรักษาหรือการซ่อมแซมของเล่นของใช้ให้กลับมาเล่นและใช้งานได้อีก มีข้อควรคำนึงถึงดังนี้นะคะ ข้อหนึ่ง ต้องเก็บรักษาอะไรต่างๆ หรือชิ้นส่วนที่ชำรุดไว้ด้วย เพื่อนำมาซ่อมแซมและประกอบใหม่ และใช้งานได้ดังเดิมนะคะ ข้อสอง ความปลอดภัยในการใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการซ่อมแซม โดยต้องใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมืออย่างระมัดระวัง ไม่ หยอกล้อหรือเล่นกันนะคะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้นะคะ ต่อไปข้อสามนะคะ การใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมืออย่างประหยัดและรู้คุณค่า โดยใช้เท่าที่จำเป็น ใช้อย่างถูกวิธี หมั่นบำรุงรักษาและซ่อมแซมเมื่อชำรุด เพื่อให้มีอายุการใช้งานยาวนานโดยไม่ต้องซื้อใหม่นะคะ ข้อสี่ การทำงานด้วยความประณีตละเอียดรอบคอบ ตรวจผลงานหาข้อบกพร่อง ควรแก้ไขให้เรียบร้อยค่ะ ข้อห้า ทำความสะอาดและจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์และเครื่องใช้บำรุงรักษาซ่อมแซมของเล่นของใช้ รวมถึงบริเวณที่ทำงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนก็ควรจะเก็บทำความสะอาดสถานที่ให้เรียบร้อยนะคะ ประโยชน์ของการบำรุงรักษาของเล่นนะคะ